Vivy: Fluorite Eye's Song ผลงานอนิเมะ Original ยอดเยี่ยมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ได้คะแนนจาก MyAnimeList ไปถึง แปดจุดสามแปด คะแนน และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เช่น Best Fight Scene, Best Character Design และอันดับสาม Anime of the Year ของปี สองพันยี่สิบสอง อีกทั้งได้ทีมงานอย่าง WIT Studio ที่มีผลงานยอดเยี่ยมที่ทุกคนต้องรู้จักอย่าง Attack on Titan, Vinland Saga หรือจะเป็น Spy Family ที่ได้มารังสรรค์ภาพให้ตาเคลือบทองกันในเรื่องนี้ และยังได้อาจารย์อย่าง Tappei Nagatsuki ที่เป็นผู้เขียนบทให้กับ Re:Zero มาเขียนบทให้กับอนิเมะเรื่องนี้อีกต่างหาก พูดได้ว่าเป็นการรวมทีมชั้นยอดของวงการเลยก็ได้ ตัวอนิเมะเรื่อง Vivy: Fluorite Eye's Song เป็นเรื่องเกี่ยวกับอนิเมะดนตรีหรือเปล่า ก็คงต้องบอกว่าไม่เชิง เพราะอนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับโลกอนาคตที่คนและหุ่นยนต์ เอ ไอ อยู่ร่วมกันได้ เรื่องจะเล่าผ่านตัวละคร เอ ไอ อิสระตัวแรกชื่อว่า Vivy เป็น เอ ไอ นักร้องข้างถนนที่อยู่มาวันหนึ่ง Vivy ได้พบกับ เอ ไอ ตนหนึ่งที่เขานั้นได้บอกว่าตัวเองมาจากอนาคต แล้วอนาคตมันทำไม ทำไมต้องย้อนเวลากลับมา ตอนต้นของเรื่องเราจะทราบเรื่องทั้งหมดในอนาคตอีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกันแน่เขาถึงต้องกลับมาในอดีต แต่ผมว่าพวกคุณคงเดาได้แหละว่าในอนาคตมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ งั้นเราข้ามเรื่องย่อแล้วไปพูดถึงจุดเด่นของเรื่องนี้กันดีกว่า ว่าทำไมคุณถึงต้องดู Vivy: Fluorite Eye's Song แน่นอนได้รางวัลขนาดนี้คงไม่พูดถึงงานภาพคงไม่ได้ และไหนๆก็มีคำว่าเพลงหรือดนตรีในเรื่องแล้ว คงต้องยกตัวอย่างเพลงสักหน่อยแล้วล่ะ
運命さえもどうぞ輝かせて。
เป็นไง ตาเคลือบทองแล้วหูยังเคลือบทองอีก ทำไมถึงยังไม่ไปดูกันอีกล่ะ ไปสิ ไปดูเลย โดยสามารถรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Crunchyroll เพียงที่เดียว อนิเมะ Original ที่ได้ขนาดนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ อย่าพลาดของดีๆกันล่ะ ไปดูกันเลย Vivy: Fluorite Eye's Song ยังไงล่ะ